ลูกหมีรัศมี กิ๊ก มยุริญ ไฮโซสายบุญ ผิง สุภาวดี เตรียมร่วมบุญใหญ่บวชเด็ก สามร้อยห้าสิบ คนที่ประเทศอินเดีย พลังบุญมีจริง รับรู้ได้จากพลังศรัทธาในจิต รอร่วมบุญใหญ่ พลังบุญมหาศาลจากประเทศอินเดีย ดินแดนพุทธภูมิของพระพุทธเจ้า กับงานใหญ่บวชเด็กอินเดีย สามร้อยห้าสิบ รูป ปีนี้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ เจ็ด โดยมีทีมใจบุญนำโดย ไฮโซสายบุญ ผิง สุภาวดี พร้อมทัพดารานักแสดงมาร่วมเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ อาทิ กิ๊ก มยุริญ โก้ธีรศักดิ์ ปุ๋ยนิทัศน์ คุณตุ๊กตาประพาฬรัตน์ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนารายการและปฏิบัติการธุรกิจช่องวัน สามสิบเอ็ด กะปุ่นผู้จัดการศิลปินดาราดัง น็อตแม็กซิม ออฟฟี่แม็กซิม รัมศิวา คุณรัฐรีมธีรกุล ผู้ช่วยดำเนินงานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย คุณเพ็ญจันทร์ประธานมูลนิธิพรโชคฤดีเพื่อการศึกษา และเทวไลยศิวบุญนาคราช โดยคุณกันรพีพร หมอเป้ และคุณณัฐพงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทฮิลคอปจำกัด และผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ เติมบุญดี เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ ผู้สูงอายุ และพระสงฆ์ ไม่มีน้ำตาลและไขมันทราน ที่จะมาร่วมปลูกต้นกล้าแห่งบุญครั้งใหญ่ในปีนี้อีกด้วย
ก็โครงการบรรพชาบวชสามเณรอินเดีย สามร้อยห้าสิบ รูปเนี่ย ปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วนะคะ แล้วก็ทำมาทุกปีในนามของของเราเป็นในนามมูลนิธิกล้าธรรมนะคะ เป็นมูลนิธิดูแลเกี่ยวกับพระสงฆ์แล้วก็เณรนะคะ ก็จริงๆปีนี้ก็เป็นปีที่มีความสุขมากๆ ตรงที่ว่า ก็พูดก็ได้ว่ามีผู้อุปถัมภ์โครงการก็คือผู้ใหญ่ใจดีของเราก็คือคุณนัทนะคะ กาแฟเติมบุญนี่เองนะคะ ที่พอเราพูดเกริ่นถึงโครงการนี้ คุณนัทก็ อยากร่วมหรืออยากสนับสนุนอยากจะจ่ายเงินเลย โดยที่ยังไม่ได้บรรยายอะไรเลย อันนี้พูดตรงๆปกติเนี่ยเวลาเราขอ ขอบอกบุญหรือสปอนเซอร์หรือขอร่วมบุญเนี่ยจะยากมากๆ
ต้องขอ proposal ก่อนใช่ไหมคะ
แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าไม่ต้องพูด คือพร้อมโอนได้ ก็เลยแบบ ก็เลยบุญมันหนุนนำในปีที่เจ็ด และเจ็ดมันก็มีความหมายโอนไวมากค่ะ
โอนไว
ขอบคุณมากสำหรับ คนที่อะไรอะผู้ใหญ่ใจดีที่เห็นโครงการของเราว่าเราทำมาทำจริงๆและทำมาเจ็ดปีแล้วนะคะ เพราะปีที่แล้วทางช่องวันก็เมตตาถ่ายทอดสดให้เราตอนข่าวเช้าด้วยนะคะ ปีที่แล้วก็ขอบคุณด้วยทางช่องวันแล้วก็ ทาง งานวัดไทยพุทธคยา เพราะว่าโครงการของเราอ่ะเป็นโครงการของรัฐบาลไทยร่วมกับประเทศอินเดีย มันไม่ใช่เล็กๆนะคะ เราไม่ได้มาคิดเองเออเองบวชเองไม่ใช่ มันเป็นโครงการของรัฐบาลไทยกับรัฐบาลอินเดีย เพราะมันเป็นงานมาฆบูชาโลก มันเป็นระดับโลกหรือ global เลย มันใหญ่มากๆ ซึ่งเราก็ได้ไปทำที่ดินแดนที่เป็นแหล่งต้นกำเนิดคือที่วัดเวฬุวันที่ในอ่าอดีตการพุทธกาลเนี่ย ก็เหมือนกับว่าในวันนั้นพระพุทธอะไรนะ มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายใช่ไหมคะประวัติ
วันมาฆบูชา
ต้องถามคุณกิ๊กใช่ อันนี้พูดไม่สับไม่ค่อยได้เหมือนเหมือนคุณกิ๊กนะคะ คือพูดตามความเป็นจริงที่ที่รู้สัมผัสและถ่ายทอดในในความเป็นประชาชนคนทั่วไปนะคะ ก็ฝากโครงการนี้ด้วยนะคะ วันนี้ดีใจที่ทั้งคุณกิ๊กทั้งน้องลูกหมีที่มาเป็นประธานร่วม แล้วก็คุณกิ๊กที่ปรึกษากิตติมศักดิ์และอีกหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามที่ไม่ได้มาวันนี้ และทุก ๆ ท่านที่เห็นณตอนนี้เลยนะคะ ที่มาช่วยด้วยใจจริง ๆ ก็ฝากโครงการนี้ด้วยนะคะ คือจริงๆอะทำมาเองเพราะว่าบอกตรงว่าปัญญายานะคะปีแรกคือคิดไม่ได้หรอกว่าต้องเอาเงินไปทำแบบเนี้ยปกติก็เอาเงินไปกินเที่ยวเล่นเนี่ยแหละค่ะ กินเที่ยวเล่นกินเหล้าพูดตรง แต่พอหลวงพ่อท่านพูดอะค่ะพระธรรมทูตจะมีคำพูดที่เราไม่ใช่สายมู หลวงพ่อจะพูดให้เกิดปัญญาเราก็มองเออเงินเราเท่านี้ บวชได้เท่านี้ก็นับเลขก่อน ตอนแรกปีแรก สองร้อยห้าสิบ รูปค่ะ ก็มีเงินแค่นั้น เพราะจะใช้เงินเยอะที่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเล่าความประทับใจอย่างหนึ่งคือจริง ๆ แล้วว่าเราหวังดี เราก็ทำอาหารไทยเลี้ยงคนอินเดียเลยกะเพราไข่ดาวข้าวผัดกุ้ง เลี้ยงอย่างดีเลยซึ่งแพงมากที่ประเทศอินเดีย แล้วก็นมกล่องนมโค้กแล้วก็ใส่หลอด ปรากฏว่าทานฉันไม่ได้เลยค่ะ ตอนที่เลี้ยงเพราะว่า จนจนขนาดหลอดก็ดูดไม่เป็นในปีแรก เพราะเขาจะลองน้ำก๊อกอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขาเป็นลูกของชนชั้นขอทานที่เราที่ถึงเวลาก็รอวันและคนไทยมาอุ้ยกูได้บวชกูได้เงินกินปีต่อปีค่ะ ได้เสื้อผ้าใหม่ได้เสื้อผ้ารองเท้าของโครงการได้ได้ขัดศีรษะเอาเหาออกหมดขี้มูกในรูดิฉันล้วงหมดเลยค่ะ คือเวลาจะบินนี่คือจะตัดเล็บหมดเพราะต้องล้วงขี้มูกออกเพราะเขาจะอุดแน่นไม่อาบน้ำก็ได้เคลียร์ปีละครั้งก็รู้สึกว่าภูมิใจจากที่มองตรงว่ารังเกียจอะค่ะ ก็พอปีต่อไปเอ็นดูเลยค่ะ ก็ซื้อองุ่นอร่อยๆแล้วก็เอาเด็กเข้าเอวเลยค่ะ ก็เยี่ยวแตกเยี่ยวฉี่ราดแบบ <laughs> สับ original นิดนึงนะคะ ก็ก็ฉี่ราดแล้วก็ชอบมากเลยรู้สึกว่าเออเกิดมาเป็นคนถึงจุดแล้ว คุณผิงถึงแล้ว ว่าอันนี้คือความเป็นคนที่ที่ได้สัมผัสอะภาษาภาษาอะไรเดียอันนี้คือภาษาเทพไหมคุณกิ๊กเขาภาษาสละสลวยเขาบวชแต่อันนี้ภาษาแบบยังไม่ได้บวชแต่ว่า
ได้เห็นสัจธรรมตามความเป็นจริงดินน้ำไฟลมชัดเจน
ใช่ใช่ได้เห็นสัจธรรมว่า จากรังเกียจฉี่เด็กที่มันเป็นลูกขอทาน พูดตรงเขาจะเรียกขอทานนะคะ ก็รักเอ็นดูแล้วมันน่ารักมากถึงขั้นแบบป้อนองุ่นเงี้ยเด็กก็ตาบอดส่วนใหญ่จะตาบอด ก็เลยดีใจค่ะ ก็เลยวันเนี้ยได้ได้โอกาสมาแถลงข่าวแล้วนักข่าวมาเยอะมาก ก็เงินคุณนัทนะคะเงินคุณนัท <laughs> เจ้าของกาแฟเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้มีวันนี้แล้วก็เขาแสดงน้ำใจกับเราในวันที่คุณพ่อเสียด้วยคุณพ่อเพิ่งเสียนะคะ แล้วก็ปีนี้ทำให้คุณพ่อ เป็นการบวชครั้งยิ่งใหญ่คุณพ่อด้วยเพิ่งเสียไปแล้วคุณนัทก็เอากาแฟไปร่วมบุญในการถวาย แล้วก็ทำกิจกรรมทุกคนบอกทำไมคุณผิงไม่เศร้าเพราะมัวแต่ขายกาแฟค่ะ ก็ดีใจที่คุณนัทเขาช่วย ก็อาจจะเชียร์คุณนัทนิดนึงเพราะเขาเป็นคนที่มีน้ำใจกับเราเราเราก็ซึ้งอะค่ะเงินแบบก็ซึ้งอะค่ะไม่มีใครช่วย ก็ดีใจแล้วก็มีคุณกิ๊กมาอยู่ในนี้ดีใจมากเลยเพราะว่าแบบเป็นไอดอลแล้วก็ลูกหมีเนี่ยเป็นน้องสาวสุดที่รักแล้วก็ เขาเป็นคนตัวตั้งตัวตีที่จะบินไปหลายรอบมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาก็เตรียมจะบินแล้วค่ะจองตั๋วคนแรกวันเกิดเขาด้วยเราจะฉลองวันเกิดด้วยกันในเดือนเดียวกันนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะพี่หมิงลูกหมีต้องจัดกระเป๋าแล้วนะคะเดี๋ยวลูกหมีต้องจะแล้วลูกหมีทำวีซ่ายังค่ะ
อ่ะใคร
ซื้อตั๋วคนแรก
ขยับมาของอภินัทขึ้นมาหน่อยครับผม
อ่ะพี่นัทนะคะ
กับการร่วมบุญครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับที่ไปที่มา
ดีใจมากครับ เราเป็นคนทำธุรกิจครับ โอกาสในการทำบุญใหญ่ นะครับ แล้วก็ มีผลกับคนหมู่มาก ครับ ไม่ใช่มีโอกาสง่ายๆครับ งั้นการเอาเงินไปทำบุญผมว่าไม่ยาก แต่เอาเงินไปทำบุญแล้วต่อศาสนาได้แบบนี้ผมว่าไม่ใช่ใครก็ทำได้ครับ ธรรมะจัดสรรจริงๆครับ ขอบคุณมากๆครับ
สาธุค่ะ
อ่ะกลับมาประธานสองท่าน
กาแฟเติมบุญดีต้องยอดหมื่นล้าน ขอบคุณก็จริงๆเป็นเป็นเราเราผลิตมาเราไม่ได้ต้องการกำไรสูงสุดครับ เราผมทำธุรกิจโรงงานนี้มา ยี่สิบ กว่าปีครับ อันนี้เป็นแบรนด์แรกของโรงงานของผมเองนะครับ เราไม่ได้ไปจ้างโรงงานผลิตแล้วเอามาขาย มันเป็นสินค้าจากโรงงานเราเอง ฉะนั้นเนี่ย คุณภาพไม่ต้องพูดถึงครับนะครับ เราแล้วเรามั่นใจว่าข้างหลังกล่องจะเห็นได้ว่าเราเราเขียนเรื่องอนุโมทนาไว้เยอะมากนะครับ เราหวังว่าคนที่เสียสละทรัพย์ของตัวเองเนี่ยแล้วซื้อไปเรามั่นใจว่าจะเราจะมอบสิ่งดีๆให้กับพระสงฆ์ท่านได้ฉันนะครับ
เราสามารถใส่ชื่อด้านหลังกล่องค่ะเขียนไว้ว่าชื่ออะไร
ได้ครับ
ด้วยคือดีอะค่ะมันดีจริงๆ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับ
สา
เดี๋ยวโอนเพิ่มด้วยนะคะ
โอนเพิ่ม
พี่กิ๊ก อ๋อพี่กิ๊กเป็นเอ่อพี่กิ๊กเอ่อต้องให้ให้พี่ลูกหมีด้วยค่ะพี่หมีเป็นประธานโครงการพี่กิ๊กเป็นที่ปรึกษา
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
ได้รับได้รับเอ่อได้รับมอบหมายตำแหน่งอันทรงเกียรติต้องขอบคุณพี่ผิงด้วยนะคะให้ให้พี่ลูกหมีพูดก่อนนะคะ
ก็เอ่อโครงการปีนี้นะคะบวชสามเณรสามร้อยห้าสิบรูปนะคะก็เป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่เอ่อทาง เอ่อเมืองไทยร่วมกับทางอินเดียนะคะก็ถือว่าเอ่อเราได้ต่อยอดพระพุทธศาสนาในในระดับโลกนะคะ
ใครเป็นลูกวะ
ก็อยากจะให้ทุกๆท่านร่วมบุญด้วยกันนะคะแล้วก็อนุโมทนาบุญร่วมกันใครสะดวกเดินทางไปด้วยกันก็เรียนเชิญนะคะอ่าฮะแล้วก็
บอกพ่อเขายัง พ่อแม่ลูกลูกไม่สวยนะ เอ๊ะ เอ๊ะลูกส่งเรียนวัดโรงเรียนวัด
ขอให้อ่าโครงการราบรื่นนะคะแล้วก็ อ่าได้มีในปีต่อๆไปต่อไปนะคะแล้วก็อาจจะเชิญคุณนัทปีหน้าเลยนะคะ
เรียนก่อนฉันมีกิ๊กเป็นฝรั่ง
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะขอช่วยประชาสัมพันธ์นะคะว่าพุทธศาสนิกชนท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมบุญกับโครงการบวชสามเณรอินเดีย สามร้อยห้าสิบ รูปนะคะ ก็สามารถเอ่อสามารถบริจาคได้ตามกำลังศรัทธา ไม่มูลค่ามากน้อยไม่ได้เป็นประเด็น แต่ขอให้มีเจตนาในการที่เราอยากจะช่วยสืบต่อพระศาสนาในดินแดนพุทธภูมินะคะ จะได้บุญอย่างมาก เพราะว่าเป็นการให้ธรรมะเป็นทาน เป็นการที่แบบสร้างหน่อเนื้อเมล็ดพันธุ์แห่งธรรมะให้กับเด็กๆชาวอินเดีย ซึ่งในอนาคตถ้าเกิดว่าในอินเดียมีปัญหาอะไร เอ่อ พระ พระสงฆ์ไทยต้องเดินทางกลับมา เราก็จะมีพระที่เป็นพระอินเดียนะคะ สามเณรอินเดียที่อยู่ดูแลพระศาสนาอยู่ที่อินเดียด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ แล้วก็บุญตรงนี้เราสนับสนุนให้คนได้เห็นธรรมะ บุญนี้ก็จะย้อนกลับมาให้เราได้เห็นธรรมะเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็สามารถร่วมบุญได้รายละเอียดฝากพี่ๆช่วยขึ้นประชาสัมพันธ์ให้หน่อยนะคะ อนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอถามอีกหนึ่งโปรเจกต์เรื่องหนังพุทธคยา
ค่ะ หนังพุทธคยา
คืออย่างนี้ค่ะ
เป็นไง
จริงๆแล้วว่าหนังเนี่ยเอ่อจะเป็นงานหนังของงานพระธรรมทูตนะคะ ก็จริงๆเราเตรียมจะสร้างมาหลายปีแล้ว พอดีติดโควิด แล้วก็ จะทำตรัสรู้ก่อน จะทำเป็นหนังสี่เป็นสี่สังเวชนียสถานหลวงพ่อบอกว่า ให้ทำเป็นตรัสรู้ก่อน เพราะว่าประชาชนหรือเด็กๆจะเข้าถึงง่ายกับความสำเร็จ ตรัสรู้ก็คือคล้ายๆความสำเร็จอะค่ะก็จะทำที่พุทธคยาก็เลยชื่อหนังว่าพุทธคยาแล้วเราก็ มีพล็อตเรื่องมีอะไรที่หลวงพ่อคือ เอ่อเขาเรียกว่าให้งานจากพระธรรมทูตในการ มีฉากที่เป็นสำคัญในการที่ว่า ให้พระพุทธเจ้าออกจากวังหันหลังวังแล้วร้องไห้ฉากเนี้ยเป็นฉากที่สำคัญสำหรับพุทธคยาแต่ว่าเราก็พูดเอ่อ ไปในงานแถลงข่าวบ้างหลายหลายปีแล้วค่ะแต่ยังไม่พร้อมแต่เราคิดว่าปีนี้จะพร้อมเพราะว่าคุณลูกหมีเขาพร้อมแล้วด้วยเพราะว่าคุณลูกหมีเคยกล่าวว่าเอาลูกหมีเล่นด้วยนะคะลูกหมีจะโกนหัวเล่นเรื่องนี้ค่ะพี่ๆนักข่าวค่ะ
สาธ
เชิญคุณลูกหมีค่ะ
ุ
พูดหลายปีแล้วค่ะ <laughs> นึกว่าพี่ผิงจะลืมแล้ว
น่าจะได้โกนแล้วค่ะเพราะเงินน่าจะได้คืนค่ะ เร็วๆนี้สองล้านเร็วๆนี้
<laughs>
โกนแน่ค่ะเตรียมรอค่ะรัศมีโกนแน่
ก็จะได้ค่าตัวสองล้านค่ะ
อ่ะย้อนกลับไปตอนที่เขาติดต่อมามันบทประมาณไหนทำไมถึงต้องโกนหัว
คือจริงๆแล้วเราคุยกันไว้ก่อนโควิดนะคะหลายปีแล้วค่ะเพราะว่าทางเราเดินทางไปอินเดียด้วยกันแล้วก็ไปคุยเรื่องพล็อตเรื่องของหนังเรื่องนี้นะคะกับตอนนั้นเป็นพี่อุ๋ยนนทรี
ไปพี่อุ๋ยนนทรีนิมิบุตรค่ะ
ค่ะ แต่ว่ามันต้องหยุดไปเพราะเป็นเรื่องของโควิด
ใช่ค่ะ
แล้วก็กำลังจะทำต่อค่ะ
ลูกหมีก็ไปด้วยแต่ว่า ไม่ไม่ได้ติดต่อลูกหมีนะคะลูกหมีขอเองว่าขอลูกหมีเล่นด้วยนะลูกหมีอยากโกนหัวบวชให้พี่ผิงเรื่องนี้เป็นแม่ชีก็เลย
ขอแสดง
อืม
จำคำนั้นได้ก็เลยบอกบอกพี่พี่นักข่าวค่ะ
อืม
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะลูกหมีโกนหัวให้ค่ะยาสระผมเข้าได้เลยค่ะ
อ่ะจริงๆจริงๆปีหน้าเราจะเริ่มประมาณช่วงไหนครับผม
ก็เนี่ยหลังจากเนี้ยเดี๋ยวพอเสร็จงานมาคะก็เตรียมจะปรึกษาแล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะ มีครูมิ้งมาด้วยค่ะผู้กำกับหนังที่เราคิดว่าปีนี้เราจะใช้ครูมิ้งด้วยครูมิ้งมาด้วยค่ะ เพราะครูมิ้งจะทำหนังเกี่ยวกับเอ่อพระพุทธเจ้าเรื่องดารัมซาล่าหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับสายบุญอยู่แล้วค่ะ ครูมิ้งแต่ก็มาด้วยค่ะ วันนี้ก็เลยเรียนเชิญครูมิ้งมาด้วย ใช่ค่ะ
อืม สุดท้ายแล้วให้มีอะไรจะฝากโครงการนี้บ้างครับพี่ผิง
ขอให้เป็น คุณกิ๊กพูดดีกว่าค่ะ เพราะว่าประชาชนน่าจะเข้าใจง่ายกว่า ค่ะ ขอแบบศัพท์ทางการดีกว่าลูกหลานจะได้ไม่ด่าดิฉันค่ะ
ประธานปีนี้
ก็อยากจะขอฝากโครงการนะคะ บวชบรรชบรรเอ่อต้องขออีกทีนะคะ ห้า สี่ สาม สอง <laughs> ขออนุญาตฝากโครงการบรรพชาสามเณรอินเดียนะคะ ที่อินเดีย สามร้อยห้าสิบ รูปนี้ด้วยนะคะ ก็อยากจะให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยทุกๆท่านได้มีโอกาสร่วมบุญนะคะ ตามกำลังศรัทธากับโครงการนี้นะคะ เพื่อได้สืบต่ออายุพระศาสนาในดินแดนพุทธภูมิของเรานะคะ ก็เรียกว่านำธรรมะจากดินแดนสุวรรณภูมิกลับคืนสู่ความยั่งยืนของพระศาสนาในดินแดนพุทธภูมินะคะ ยังไงก็ขอกราบอนุโมทนาบุญล่วงหน้ากับพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน หากท่านใดอาจจะไม่ได้ร่วมบุญกุศลก็ขอให้ส่งจิตออกมา เพื่อได้ร่วมอนุโมทนากับโครงการอันมีบุญมหาศาลโครงการนี้ด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ